ตกทึมวะเยอะเฮ้ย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 ไปแล้ว 10 ล้อครับเทดำดินลงข้างทางครับให้รถเกรดทางนะครับผม เนี่ยครับระบบเบรกครับระบบเบรกมือครับผมนี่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  เบรกมือครับเบรกมือไอ้ยังมา เออยังมาเบรกมือกัน เด็กรถหายนะครับผม ตกทึมวะเยอะเฮ้ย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 ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ยังอ่ะ โอ้คือเป็นแน่นอนลูกพี่โอ้ยเขาถ่าได้อยู่โอ้โหโอ้โห เขารอได้อยู่เขาไม่รีบขนาดนั้นเจ้าก็ฟ้าวไปใส่เหรอ นี่นะครับนี่นะครับประมาทนะครับไม้หนุนล้อไม่มีนะครับ ไม้หนุนล้อไม่มีล้มหมดนะครับไหลอย่างเดียวนะครับผม โอ้ย สู้ๆลูกพี่ ตกได้ก็ขึ้นได้ครับผมสู้ๆสู้ๆลูกพี่สู้ๆแค่นี้เองจิ๊บจิ๊บ เด็กรถช้าไปหน่อยนะครับนะรถตกข้างทางแล้วไม้หนุนล้อเพิ่งมาแล้วครับผมเอ้ยช้าไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับเอ้ยไข้ในหัวเก่าเอาไปแล้วครับผมไปนะเดินทางต่อครับเรามีหน้าที่ของเราต่อไป